สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง บ๊อบทุยกลางนะ ตอนแหลมๆมันหวานหน่อย จุดที่ต้องระวังก็คืออะไรบริเวณอะไรจุดเถิกลึก กับไปหูกลางนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ฉีดน้ำ ความยาวผมจะตัดผมตกลงลูกค้าแล้วนะผมจะตัดเท่านี้เลย ผมจะเอาสั้นเลยครับ ยก ยกขึ้นเก้าสิบองศานะ วัดลงมา ประมาณสามนิ้วแล้วผมตัดเลย ตอนนี้เราตัดเลย ยกขึ้นแล้วก็ตัด ตัดถึงกลางไปผมก็หยุดนะ แล้วผมจะตัด จะตัดผมยาวเท่านี้ ตัดไปเลย ความยาวเท่านี้ แล้วก็ ด้านข้างผมจะตัดถึงแค่ติ่งหูก็พอนะเนี่ย ผมย้อนตัดผมย้อนทิ้ง ยกขึ้น เก้าสิบองศานะ เห็นแค่ลายสามนิ้วผมก็ตัดเลย วีเข้าวีออก สามนิ้วนะตัดเลย จะถึงไหน ยกขึ้น ลากมาเลยสามนิ้วตัดเลย ไปซอยก็ตัด ที่ตกศูนย์องศา ตัดเลย แล้วก็ยกเช็คดู ดึงเช็คดูซ้ายขวาเท่ากันไหม เช็คดู ทุย ยกขึ้น เก้าสิบองศา วีช้อนขึ้นเช็คแนวตรงข้าม ทำกระติ่งหูนิดนึง ผมยกความทุยขึ้นกลางใบหูนะ แต่โชคดีที่ลูกค้าเขามีความทุยมาจากบ้านแล้ว แต่ไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ เพราะมันมีองค์ประกอบเพิ่มศีรษะทุยด้วย แบ่งผม ดึงลงมา สี่ห้าองศาก็พอ แบ่งผมเป็นกลีบส้ม แล้วก็ตัดซะ แบ่งผมกลีบส้มสี่ห้าองศาแล้วตัด โน้มมาด้านหลัง ศีรษะเขาจะทุย แบ่งผมเลย แนวตั้ง กีบส้ม สี่ห้าองศา ว่าตัดไปทีละเท่าไหร่ ทีละกีบทีละกีบมันเรื่อย ทีละกีบทีละกีบ สี่ห้าองศาก็พอนะ ตัด โน้มมาอะไร โน้มมาข้างหลังสี่ห้าองศาแล้วตัด ผมก็จะอะไร ตีกลางพอดีพอดีเลย ความทุยไปเนี่ย ข้างหลังมือดันดูโอเค ยกผมขึ้นตัดอะไร เช็คตรวจสอบแนวตั้งที่เราตัดไว้อะ เช็ค มองเห็นความทุยไหมเนี่ยอยู่นี่ ทีนี้ หูกลางจะทำยังไงดี ผมจะ ผมจะตัดให้เห็นติ่งหูนิดนึงแล้วกันนะ ตอนยาว เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าไม่เอาก็ก็ตัดปิดหูให้เขาแค่นี้เอง แบบนี้ช่างใหญ่ก็จะตัด เห็นเลย ดึงลงมาเห็นติ่งหูนิดนึงแล้วก็ ลูดลงมาเลย ที่ ได้แล้ว ได้การแล้ว รูดเลยปื๊ด ใช้ความคมกรรไกรด้านในนะ ผมจะไม่สไลด์ให้บางทั้งสิ้นนะผมจะตัดสร้างกรอบทรงเฉยๆ แบ่งผม เอาเลย ดึงผมด้านข้างนะสี่ห้าองศาก็พอ นะตัด ดึงมา ดึงมา สวยแล้วก็พอ ห้ามสไลด์บางนะด้านข้างงดเด็ดขาดเลย มาดูข้างนี้ข้างขวา ที่หนึ่งกรีดลงมา เป้าหมายที่เราจะกรีดประมาณนี้ เป็นติ่งหูสักเซนหนึ่งนะ หรือจะครึ่งเซนก็ได้แล้วแต่ให้พวกเธอไป ไปคิดเอาเอง จังหวะแรกไม่ได้ ก็ตัด ได้แล้ว มือเราอาจจะยังไม่แม่นก็ สอบตัดสองรอบก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไร ขอให้มันเท่ากันก็พอเป็นใช้ได้ ด้านข้างก็ลากลงมาเลย ลากลงมา ดูจอนซ้ายขวาเท่ากันไหม เดี๋ยวข้างหน้าสร้างขอบทรงให้ใหม่ ตอนนี้มันเป็นม้าสองชั้นอยู่ บีลงมา ตัดปลายออกนิดเดียว บีลงมาเลยตัด ตัดเลย ตัดให้มันหนาๆไว้แข็งๆไว้ บีบลงมาแล้วก็ตัด แล้วก็หวีเสยมาหลังบ้าน ยกขึ้นตรวจสอบ ความยาวเท่าไหร่หกนิ้ว เก็บไปปลายออก หวีมา มันไม่มีให้ตัดก็ข้ามไง ยกขึ้นตัด เชื่อมด้านหลัง อัพไปดาวขึ้นมาเลย ผมทรงนี้นะครับไม่ใดก็ คุยนะ หวีเข้ารูปก็ทรงง่ายช่างใหญ่แค่เป่าให้ดูเฉยๆว่า ถ้าอยู่บ้านน่ะจะได้แบบนี้เลย ดูแลง่าย บริเวณรากไทรตรงนี้ เราสไลด์ให้บางได้มันหนาไป แล้วก็ half scissor นิดหน่อย ผมย้อนตัดทิ้งนิดนึง แล้วก็ค่อย ขีดออกตรงนี้มันหนา stroke cut เบาๆเบาๆพอ เติมความหวานนิดนึง เดี๋ยวไปเที่ยวสงกรานต์หน่อย ขีดออก ขีดออกด้วย half scissor ตัดผมย้อนออกท้ายทอยตัดทิ้ง ซ้ายขวา คิดเองเออเองเลย ปลายมันแข็งก็ เบสซิเซอร์นิดหน่อย นิดหน่อยพอ พอไม่ให้มันแข็งนั่นแหละ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูก่อนที่จะไดผม ก่อนที่มันจะเป็นอย่างอื่น เนี่ยครับ ตัดแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย เห็นความทุยไหม ทุยไปถึงคลองสี่ลำลูกกา เลยวัดเขียนเขียนไปอีก นะ ข้างๆนี้ผมทำอะไรไม่ได้ข้างๆนี้แค่ตัดเปิดหัวเห็นเห็นข้างๆไหมดูกระจกอีก เห็นข้างๆไหมผมตัดเปิดหัวนิดเดียว แล้วก็สไลด์ไปนิดหน่อยพอ มากกว่านี้ไม่ได้ดูหูโผล่ แค่นี้ก็ไม่เหลือแล้ว ทีนี้เราก็มาไดยกโคนช่วยลูกค้าหน่อย ไดยกโคน ไดแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปไดอะไรเยอะแยะมากมายนะ ไดให้มันเข้ารูปเข้าทรงก็พอ เราเน้นดูขอบทรงดูความทุยว่ามันได้อย่างที่เราต้องการไหม ผมใส่แว็กได้ไหม ใส่แว็กตัดตรงนี้หนึ่งนะ ใส่แว็กตัดทรงนี้หนึ่ง เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็จองคิวเข้ามานะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น คิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ เอาแว็กออกมาแล้วก็มาอะไรนวดๆให้มันละลายไปในฝ่ามือไปเลยนะ ถ้าเราควักออกมาแล้วเอาไปโปะหัวเนี่ยมันเป็นก้อนมันเนอะ แล้วก็กระจายให้มันเกิดความร้อนด้วยแล้วก็จับ ยุ่มขย่ำให้ทุยมันยกขึ้น ยกขึ้นเรื่อยๆยกขึ้นมา จะเซตเป็นทุยสูงก็ได้ จะไดเป็นทุยสูงก็ได้นะ ได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน แล้วก็สั่งช่างแล้วกัน ช่างใหญ่ก็จะเซตเป็นทุยกลางไว้ ตามที่ใจปรารถนานะทรงนี้ มันชื่อทรงนะครับบ๊อบทุยกลางนะ ผสมทวิกกี้หน่อยๆมันจะออกลูกครึ่งหน่อยครึ่งลูก ดึงดูลากใส่ ไหม ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินนะครับห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญหรือว่ายิ่งเจริญมาร์เก็ตนะ มีที่จอดรถสองสามจุดนะ จอดรถที่ตลาดยิ่งเจริญก็ได้นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา หรือจะจอดที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามก็ได้ ก็ต้องเดินย้อนมาอยู่ดี เซตยังไงก็ได้อย่าให้หูโผล่ ก็เอาผมที่เขาอยู่ข้างบนมาพางๆไว้นะครับแล้วถึงจะถ่ายรูปมันถึงจะไม่ไม่เห็นใบหู วิธีแก้ปัญหาให้กับ ลูกค้านะพวกเธอก็ต้องไปคิดตัวเอง ช่างใหญ่ก็สอนหมดแล้ว นี่ช่างใหญ่เอาไว้หนาๆเพราะเอาไว้พางหูไงถ้าเราไปสไลด์บางปั๊บ หูโผล่ทันทีเลยแล้วถ่ายรูปมาก็ไม่สวยมันจะเห็นหูก่อน นะ ช่างใหญ่ก็สอนนะขออนุญาตลูกค้าแหละก่อนที่จะตอกย้ำจุดถือกับหูกลางนะ ลูกค้าบอกไม่เป็นไร เพื่อการเรียนการสอน ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบคือพูดอะไรนะครับพี่ คือพี่กิฟ
ค่ะ
กิฟคลองสี่นะ
มาจากนิมิตใหม่
อ๋อนิมิตใหม่คนนั้นอยู่คลองสี่
ค่ะ วันนั้นของเจ็ด
เอาคลองเจ็ดเอาเอาเป็นว่า ใจสั่งมาสลับกันไปหมดแล้ว ก็ขอให้คุณ กิฟ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะวันนี้ ที่ อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์นะครับ เอาไปต่อยอดทำมาหากินแล้วกันง่ายๆครับ คุณกิฟเอาแบบมาจาก ใน Facebook นะ ถ้าใหญ่ก็เปิด Copy ยี่สิบวิ แล้วก็ออกแบบตัดให้ ให้เข้ากับหน้าลูกค้า นั่นเองนะมันก็หนีไม่พ้นทรงอะไร ทรงที่เราเรียนๆกันนั่นแหละคือทรงบ๊อบหรือทุยกลางนั่นเองนะ ช่างใหญ่ตัดผม หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับขอให้คุณกิฟเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆครับผมครับพี่
ขอบคุณ
บ๊ายบาย